ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องครับผมมีพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่เพื่อที่จะขายวันเสาร์เป็นจำนวนมากพี่น้องตลาดนะอยู่ข้างหลังครับพี่น้องครับผม ตลาดอยู่ข้างหลังพูนครับผม นะครับแต่ว่าบูมน้อยก็จะอยู่ใกล้ๆลุงพลนะครับผม มาถึงแล้วนะครับผมมาหอดแล้วครับลุงพลมาหอดแล้ว มาเอาแนวเพิ่นไปไว้ <laughs> มาเอาในเพิ่นไปหวาน <laughs> ลุงพลมาถึงแล้วนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงพลมาแล้วนะครับผม ครับผม ลุงพลป้าแต๋นมาแล้วนะครับผม เพิ่งกลับมาจากอัน กรุงเทพครับพี่น้องครับผม
ป้าแต๋น สวยขนาดเลยสวยขนาดเลย
ป้าแต๋นก็มาแล้วนะครับ
รับหลาน
ป้าแต๋นนะครับผมป้าแต๋นมาถึงบ้านแล้วพี่น้องครับผมมาถึงแล้วนะครับผม ป้าแต๋นมาถึงแล้วนะครับผม ป้าแต๋นก็มาแล้วนะครับผมบูมน้อยก็พลาดไม่ได้เพราะว่าบูมน้อยอยู่ <laughs> อยู่ใกล้ๆนะครับผม บูมน้อยก็พลาดไม่ได้นะครับผม ครับ ลุงพลนะครับ ลุงพลขับรถเองไหมพี่น้องขับรถเองเลยนะครับ
ผมมาแล้วลุงพลไปโน่นแล้ว
ลุงพลมาแล้วนะครับพี่น้องครับผม นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าบูมน้อยไม่ตามไปได้พี่น้องนะครับผม ก็ลุงพลมาถึงแล้วนะครับบอกให้ FC รู้ว่าลุงพลมาถึงแล้วนะครับผมบูมน้อยไม่ตามได้พี่น้อง ขอแล้วมาท่านเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเพิ่นกลับมาพักนะครับพี่น้องนี่แหละเพิ่นมาเพิ่นกะ อันสาวใส่เวียกสาวใส่งานเพิ่นนั่นแหละพี่น้องครับผมลุงพลแกเป็นคนที่ ห่วงงานยันแต่งานบ่แล้วแม่พี่น้องนะครับเพราะว่า ช่างถมดินนะครับผมเพิ่นอันเฮ็ดอันพญานาคนะครับผม มาถึงแล้ว มีลูกค้าป่ะ โอ้โหลูกค้าเข้าอีกแล้วพี่น้องรอบค่ำรอบลูกค้ากับเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ ป้าแต๋นมาสิครับวันนี้ป้าแต๋นมาซื้อ
มาอุดหนุนนะ
ครับ เมื่อวานอันบูมเอาไปให้น้องน้ำมนต์ FC อันโอนมาให้
อ๋อ
ได้ไปประมาณ20ไม้
ของโปรดเขาแหละ
วันนี้ก็เอาไปให้อีกครับป้า
เขาชอบกินปลาหมึกย่างพี่โอม
อ๋อครับ
อันนี้ อันนี้ไม้อะไรจ้ะ
นี่ป้าแต๋นมาซื้อหมึกย่างนะครับผม
อันนี้ไม้ละ 5อันนี้เอาอันนี้เลยค่ะ
ป้าแต๋นมาอุดหนุนบูม
เท่าไหร่คะ อันนี้ดาวหมดเลย
เอาหมดเลยเหรอคะ
เอาตัวนี้นะค่ะ
ที่เลือดเพลมามอเตอร์ไซค์
พอดีตอนนี้ไม้อะไร
ไม้ละ10เหมือนกันค่ะ
เอาพอดีเลย100ใช่ไหม
โอเคเอา 100ใช่ไหมคะ
ครับผม แถมให้ป้าแต๋นอีกไหมแถมให้อีกเลยค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้เปรี้ยวปากใช่ไหม
หนุน เมารถค่ะตอนนี้เนาะ
ป้าแต๋นเหนื่อยไหมครับ
เพราะลุงให้ตอบไลน์ในรถแล้วก็
โอ้
เมาค่ะขึ้นเขาลงเขา
เมารถ
เมารถค่ะเมารถ
อ๋อ
ก็เลยมาหากินแบบ จ้า
ของโปรด
บูมก็มาพักอยู่นี่ครับป้าแต๋นบูมพักอยู่ที่สวนยางนะครับ
จ้าจ้าเอาเข้าที่นี้ได้บ่
พักอยู่ที่แม่นมาพักอยู่นี่เลยครับ
โอเค
ป้าแต๋นคงจะเหนื่อยครับ
ตามสบายเลยพรุ่งนี้มะรืนนี้นะมะรืนนี้กับพรุ่งนี้มีงานเนาะ
ใช่ครับ ป้าแต๋นคงจะเหนื่อยนะครับผม <laughs> สู้ๆครับผม
กินไหมคะ
กุ้งตัวละ 10 บาทนะครับผม
นักเรียนไม่กินกระเป๋าจะพามาทำไมล่ะคะ
<laughs>
นี่เหมือนของฝาก
ป้าแต๋นมาซื้อปลาหมึกย่างครับพี่น้องครับผม
มาจะไปวางไว้ก็รอปลาหมึกให้ป้าก็ได้
ครับผมแล้วก็แถมปลาหมึกย่าง ให้ป้าแต๋นนะครับ
หนักไหมคะหนักไหมคะ
ไม่หนักค่ะนี่กินแล้ว
หนักไหมคะเด็กกทม
โอ้นี่
<laughs>
ต้อง นี่
เด็กกทม
ตลอดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปเมืองนอกกันแล้วนะคะต้อง
อ๋อน่าจะนี่แหละอ๋อ
โอ้โห
สะพายตลอดเผื่อไป
จ้า
เกาหลีแล้วนะคะ
ก็ว่า ไปข้างนอกนะ เจอชั่วโมงแล้วก็เมานะคะ มาจากกรุงเทพแล้วก็มาจากร้อยนะคะ
ขนาดอยู่ในประเทศยังหากันไม่เจอ
ป้าแต๋นมาซื้อหมึกย่างบูมนะครับลงรถมาป้าแต๋นก็มาซื้อหมึกย่างเลยนะครับ
จะสมมาลองตำส้มตำแบบเผ็ดแซ่บ
ไม่แถมให้ป้าแต๋นอีก2ไม้เลยก็ได้แถมเป็น2ไม้ ป้าแต๋นลงรถ มาซื้อหมึกสดย่างกับบูมนะครับผม <laughs> เรามักปลาหมึกย่างพี่น้องนะครับผม ป้าแต๋นก็เป็นคนนั่นป้าแต๋นก็เคยไปอยู่เลิงนะครับผมมันเป็นเหมือนกับบุญวาสนาเป็นพี่น้องเหมือนกับสายนิ่งสายแน่นไหม เหมือนกับสายแนนนะครับผม <laughs> ส่วนลุงพลก็ไปนู่นครับลุงพลแกเข้าไปอยู่อันไปถมดินไหมพี่น้องครับผมไปเบิ้งกันสร้างถมดินเพราะว่า คือแกจะสร้างพญานาคองค์ใหญ่นะครับพ่อปู่นาคาองค์ใหญ่หมึกย่างอร่อยอร่อยครับผม ขายดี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 นะครับผมมื้อนี้ครับผมหมึกย่าง5 บาท10 บาทจะเหลือเยอะอยู่นะครับอุดหนุนกันได้นะครับหมึกสดย่างอร่อยอร่อยครับ ได้แม่นมีอีกบ่ หมึกย่างเยอะอยู่นะครับผมอุดหนุนกันได้นะครับเอาขอหมึกย่างหน่อยจ้าไหม
มาย่างมาเลย
เดี๋ยวพี่น้องคอยเข้าไปย่างปลาหมึกซอยอัน มาดามก่อน <laughs> มาดามว่าเป็นเมียฝรั่งเนาะเอิ่นมาดามเอิ่นเมียว่าจะว่ามาดามมันนะ ดีดีดอกอันนี้ของป้าแต๋นมันบ่เนี่ย อันนี้ย่างปลาหมึกให้ป้าแต๋นนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ย่างปลาหมึกให้ป้าแต๋นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย หมึกย่างมาจ้าหมึกย่างอร่อยอร่อยครับ
เอาไม้
5 ไม้เนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ หมึกย่างสั่งได้ครับ ฮะ
โอ้ยเจ็บมือประตูหนีบ
บ่เป็นหยัง มาย่างซ้ำนี่ล่ะ
เขียวเลย
ได้ยินมันบ่นี่ นี่ดิ หมึกย่างป้าแต๋นนะครับผมป้าแต๋นมันสั่ง10ไม้แต่ว่าบูมแถมให้อีก2ไม้นะครับผม ป้าแต๋นเพิ่นอยากอุดหนุนนะครับผม
เพิ่นได้กินฟรีแล้วเพิ่นอยากอุดหนุน
เพิ่น มี FC โอนมาให้ป้าแต๋นแต่ว่าป้าแต๋นบอกว่า อยากเออนี่ก่อน อยากอุดหนุนร้านค้านะครับผมโอ้ยจะแม่นดีครับ ว่ามันละขอละคนลูกอีดีพี่น้องเอ้ย ป้าแต๋นแกดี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 ครับพี่น้องลงรถปุ๊บแล้วยางมาสืบปลาหมึกก่อนเลยนะครับ ป้าแต๋นแกชอบกินหมึกย่างหมวยไปนี่แหละพอแล้วประมาณนี้แหละนะครับผมเห็นบ่พี่น้องครับผม หมึกย่างป้าแต๋นนะครับผมบอกได้เลยว่าแซ่บที่สุดในปัตตภีเลยพี่น้องเอ้ยอร่อยที่สุดเพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวตอนนี้ <laughs> ดีดีนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณานะครับพี่น้องเจอกันใน EP ต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับพี่น้องครับผม